สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาเล่นคูสิบห้าในด่าน Willow Street นะฮะ quest ก็จะมีถ่ายรูปผี repel แล้วก็ใช้เทียนนะ แต่ว่าไม่ต้องไปคาดหวัง เพราะผมอาจจะไม่ทำนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าผีมันจะมาหาผมหรือเปล่านะครับ แล้วมันจะมาให้ความร่วมมือไหมเออโอเค เออทุกคนผมมีเรื่องจะบอก ไอ stream ล่าสุดอะผมโดนลิขสิทธิ์ strike นะฮะ เออเผื่อใครสงสัยว่า เฮ้ย stream ล่าสุดหายไปไหน ก็โดน strike นะครับ เพราะว่าผมไปเปิดเพลงเอ่อมีลิขสิทธิ์ไง ตอนเปิดเปิด stream อะอะไรเงี้ย ผมไปเปิดเพลงมีลิขสิทธิ์ไง ปกติแล้วอะเวลาผม stream อะผมจะเปิดเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อย่างเช่น เพลงสายเขียว เพลง blah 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 อะไรเงี้ย เพลงดินแดนแมลงสาบเงี้ยมันไม่มีลิขสิทธิ์ไง แต่ล่าสุดผมก็ เออ ผมก็แบบ เออ เปิดเพลงแบบแนวอย่างนั้นมาเยอะแล้ว ผมก็อยากจะเปิดเพลงแบบดีๆบ้างอะไรอย่างงี้แม่งโดน strike เลยเรียบร้อย โอเค ก็เลยต้องลบออกไปนะครับ เพื่อความสบายใจของผมนะ เพื่อความปลอดภัยด้วย เออ โอเค มาครับ เดี๋ยวด่านนี้เนี่ยเราจะเหมือนเดิมเลย เราจะเอาของมาเตรียมไว้ก่อนนะ แล้วก็ ก่อนจะเข้าไปเนี่ย เราก็จะไปแอบข้างตู้ตรงนั้นนะ แต่ว่าเราต้องเอากางเขนมาวางกันห้องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ผีจะเกิดห้องนี้เช่นกันนะ เออผีมันสามารถเกิดด้านหน้าได้นะครับ ต้องระวังต้องระวัง เดี๋ยวพอเราแอบข้างตู้ใช่ไหมเราก็จะขยับไปเอ่อห้องลงรถเออไปลงรถต่อนะฮะ <coughs> โอเค แต่ว่าทางค่อนข้างไกลนะ เดี๋ยวเราจะหยิบของเซตที่สองแล้วก็เดินเข้าไปเลยแล้วกัน เอ่ออุ้ยตายแล้วผมเอา DOTS tier สามมาเหรอโอ้ my god ผมเอา DOTS tier สามมาดิ เออช่างแม่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปเอาเป็นอะไรดีอะโทรโข่งเอ่อเกลือ กางเขนไป ไม่ดิมันไม่มีที่ให้แสงสว่างเลย เดี๋ยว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 กางเขนอันเดียวพอแล้ว งั้นเอาเป็นอ่ะ DOTS ก็ได้ แต่ tier สามมัน ผมลืมเอา tier สองมาเว้ย tier สามเหรอ tier สามมัน มันไม่ค่อยดีอ่ะ เออ มันไม่ดีเท่า tier สองอ่ะ ถ้าเป็นคูสิบห้านะ ถ้า tier สามคือห้องต้องกว้างอ่ะอ่ะต้องแบบเล่นในครัวอะไรอย่างเงี้ย เออผมว่า ถ้าเล่นในครัวก็ได้อยู่ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะ เอาธูปมาครับกางเขนก็ ถือไปเลย นี่แล้วก็วางตรงนี้ครับรอดแน่นอนแล้วก็แอบไปเลย รอดแน่นอนนะฮะตรงนี้อ่าเราก็จะ หา info ด้วยเออ มาแล้วฮะ เกิดใต้ดินว่ะ ไม่ใช่ไมลิ่ง เสียงดังมาก มาถึงนี่เลยนะฮะ โอเค เราก็เดินฝ่าไปเลยครับเพราะว่าเขาอยู่ใต้ดินแล้ว เว้ยกระดูกอยู่ตรงกลางเหรอสวยดิ เฮ้ยผมว่าเราเล่นตรงผมว่าเล่นในครัวดีกว่าวะไหนๆก็เอาดอทมาแล้ว จุกแม่งตรงนี้เลย เดี๋ยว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 เอาดอทมาดิ ถ้าเป็นดอทต้องเล่นในครัวครับ DOTS tier สามเนี่ยเพราะว่ามัน ไอ้นี่มากเลย เราจะแอบก่อนก็ได้นะถ้าเรา ไม่อยากเสี่ยงเพราะว่า ตัวละครเราเดินช้ามาก เราวางไว้ก่อนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ตัวละครเราเดินช้ามากตอนเนี้ย เอ้ยมันอาจจะทันแหละแต่แบบผมก็อยากจะฟังเสียงผีอีกรอบนึงเข้าใจไหม เหมือนจะเดินปกตินะผมว่า ก็รอไป อย่างที่บอกคูณสิบห้าเราก็ ตอบผีถูกก็พอแล้ว ผมถือว่าเก่งแล้วถ้าตอบผีถูกอะ ส่วนรูปถ่ายก็ให้มันเป็นกำไรไป quest ก็เหมือนกัน ถ่ายรูปผี repel repel ไม่ยาก มาแล้ว เอ๊ะทำไม speed แปลกๆวะ speed แปลกๆนะครับเนี่ย speed แปลกๆอยู่นะ เฮ้ย มันกลับขึ้นมา หยุดละ พอมันไปลงรถทำไมเสียงมันแบบ เหมือนเบาลงวะ ผมรู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า เนี่ยวางมุมนี้ก็ได้ ปิดประตูไว้ก็ดีนะตรงนี้เป็น safe zone นะฮะ เดี๋ยวไปเอา DOTS เพิ่มก่อน ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะตอนนี้ มัน วิ่งเร็วก็ มันวิ่งเร็วนะแต่แบบ พอถึงลงรถมันเหมือนมันเดินช้าลงอ่ะ ฮันตูเปล่าวะเออสงสัยฮันตูแหละเกมนี้ สงสัยตัวนี้เลยเออ ต่อไปก็กางกางเขนอีกอันหนึ่งเหรอได้ใช้ปะวะ เอาอะดอทเนี่ยต้องใช้แน่นอนเอาดอทมาเลย ตะเกียงด้วยอ่ะเผื่อได้ใช้ กางเขนผมว่าเกมนี้อันเดียวพอแล้วมั้ง เพราะผีมันเกิดด้านล่างอ่ะเราไม่ไม่น่าจะมีโอกาสได้ไปข้างล่างเลยนะ คือถ้าไปข้างล่างนี่คือแบบโอ้โหคุณต้อง จ่ายสมัต รัวๆเลย ที่จะแบบสามารถทำอะไรด้านล่างได้อย่างปลอดภัยแต่มันปลอดภัยได้ไม่นานนะดี ถ้าไม่ได้เจอสปิริตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอาไอ้นี่มาเรียกเอาเกลือมาเออโอเค อ่ะผมขอแบบฟังอีกรอบนึงนะ ให้ให้มันวิ่งไปอะไรนะลงรถ เนี่ยเดินปกติ เอ้ยมันย้ายที่เกิดทุกคนไม่ใช่กูเลียว กูเลียวไม่ใช่ฮะตัวนี้ มาเกิดใกล้ๆด้วยนะประเด็น เดินเดินปกติใช่ใช่ตัวนี้ มา เป็นผี normal speed เลยนะตัวนี้ มาแล้วดอทก็เอาไว้ตรงนี้อีกตัวแค่นั้นแหละ มาลดตัวนี้ไปเลย เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ มาฮะ เนี่ยดอทต้องเล่นแบบ เอ้ยตายแล้วผมไม่ได้เอากางเขนมาว่ะแม่งโดนทับตัวปะเนี่ย ผมลืมเอากางเขนมาผมกลัวออกไปจะเอ๋ว่ะ อยู่ด้านล่างครับ สองทูบไป เหยียบเกลือ โอเคหยุดละ โอ้ผมเสียไปแล้วสองธูปว่ะ My God โอเค งั้น เราก็จับเวลาไปก็ได้ แต่เราจะเห็นผีไม่ชัดนะ เหยียบเกลือไม่ใช่เลดไม่ใช่ Phantom ด้วย Poltergeist นี่ไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนจะโยนสูงกว่านะเมื่อกี้ Revenant ไม่ใช่ฮะ เฉดเหรอ เฉด ไม่ ไม่น่าใช่มั้ง เมื่อกี้เหมือนจะมาเกิดใกล้ๆเลยอะ โยไคไม่ไม่ใช่ ฮันตูไม่ใช่ เออ ไรจูไม่ใช่ มันไม่ใช่ผีวิ่งเร็วฮะ โอเคประมาณนี้แหละ แอบตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ผมว่าตรงผมว่าแอบตรงนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ ตรงนั้นมันก็มีโอกาสโดนเห็นตัวอยู่ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหยิบของก็ได้ เสียไปแล้วฮะสองธูป อีกสองธูปนี่ต้องเม้ม ต้องเม้มเลย หนึ่งนาทีสิบสองวิแล้ว เดี๋ยวมาดูสปิริตกับ Demon ก่อนครับ เราดันเจอผีแบบปกติด้วยดิ ไม่ได้เจอแบบว่าวิ่งลงวิ่งเร็ว แล้ว Onryo เนี่ยเกมนี้คือหมดสิทธินะ เพราะว่าผีเกิดด้านล่าง มัน test ยากมาก มัน โหกว่าเราจะเดินไปถึงชั้นล่างผีแม่งก็ลากก่อนพอดีอ่ะ เพราะฉะนั้น Onryo นี่คือแบบ ให้มันเป็น last boss ก็ได้เออ Onryo กับ Mare มันเช็คยาก เออ ถ้าผีมันเกิดด้านหน้าอย่างเงี้ยเช็คได้เลย แต่นี่มันเกิดด้านล่างไง มัน มันยาก เออ มันยาก มันดูฝืนไป Yurei ก็ด้วย อ่าฮะ ล่าอย่างวะเนี่ย วิล่าแล้วล่าแล้ว สองนาทีพอดีครับ เกิดใต้ดินนะ ตลอดเลย เนี่ยอันเนี้ยมันดูวิ่งเร็วนะ ผมว่าครั้งนี้เร็ว ผมไม่รู้ว่ะ Twin ป่ะวะ ไม่แน่ใจละ เวลาดูไปเรื่อย รอเขาอยู่ล่า เดี๋ยวไปเอาธูปเพิ่มครับ แล้วก็ เอากล้องถ่ายรูปมาด้วย เพราะว่า เราต้องถ่ายรูปนะ มีกระดูกไง เราต้องถ่าย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรตอนนี้ แต่มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่มันเดินช้าอยู่นะ มีช้าเร็ว แต่ตอนที่ smudge เนี่ยมัน speed ปกตินะ มันปกติอะ แปลกๆอยู่นะ Mimic ปะวะเนี่ย เออ นั่นดิ แม่งเอ้ย มีโอกาสมีโอกาส ถ้าเช็คไม่มีคือเราต้อง ไปด้านล่างอะแต่แม่ง ไปด้านล่างมันเสี่ยงนะเว้ย เสี่ยงมากๆไปด้านล่างเนี่ยเสี่ยงตายมาก ดูไปเรื่อยแล้วกันเออ ดูให้แน่ใจอะ ผมรู้สึกว่า speed ไม่คงที่ตัวเนี้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงว่ะ ไม่รู้สิผม เฮ้ย my god เกิดด้านหน้าเลยว่ะรอบนี้ แต่มันไม่เห็นผมนะฮะ เกิดด้านหน้าครับ เห็นไหมเฉดไม่ใช่หรอกตัดไปเลยเนี่ยไม่ใช่ เนี่ยวิ่งเร็วนะฮะ อาจจะเป็นทวินนะเกมนี้ผมเดานะ เพราะเพราะตัวเนี้ย มันจะเกิดใต้ดินกับ ในครัวลงรถอะไรอย่างนี้ ที่ผมสังเกตมาตลอดนะ เหมือนมันมีผีสองตัวในเกมเนี้ย ไอตัวมันเกมวิ่งเร็วครับ แต่เราดูไปเรื่อยเลย เราก็ดูไปเรื่อยครับ เฮ้ยจุดไฟดิ เฮ้ยจุดไม่ได้เออโอเค รอดูเลย เนี่ยเกิดด้านล่างเห็นไหมทวินชัวร์ เกิดด้านล่างเกิดด้านบน ดูยังอ่ะ ผมวาง ในครัวหนึ่งแล้วกัน ผมว่าแบบเอาดีๆนะจุดธูปตัวนี้แล้ววิ่งเข้าไปแอบตรงนั้นน่าจะปลอดภัยกว่านะ ผมว่า มาแล้วมาแล้ว โอ้ยไม่ดีแล้ว งั้นแอบหลังนี้ก็ได้ โอเคทูบหมด เอฟหยุดล่าแล้ว ธูปหมดแล้วนะ ไม่มีแล้วธูปตอนนี้ เนี่ยเกิดด้านล่าง ผมขอนั่งฟังเสียงอีกสักรอบแล้วกัน อันนี้เดินปกตินะผมว่า รอไปครับ ผมไม่แน่ใจไง บัญชีไม่ใช่ โอบาเกะไม่ใช่ เนี่ย ที่เหลือเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้หมดเลย โปรเตอร์ไกด์เหรอ ผมไม่ได้สังเกตว่ะ ผมบอกไม่ได้ว่ะ ผมไม่ได้สังเกตเลย ผมไม่ได้สนใจตัวนี้เลย แต่ผมสงสัยทวินสุดแล้วว่ะ เหมือนมันเกิดสองที่อะฮะ มาเกิดด้านบนกับด้านล่าง ต้องเอาโทรโข่งมาดูว่ะ อันนี้เกิดใต้ดิน อันนี้ speed ปกติ ขอดูไปเรื่อยก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร อ่ะหยุดแล้ว ถ้าฟัง ผมว่าต้องฟังด้วยพาราโบลิกอะถ้าฟังหูเปล่าๆมัน งงงสับสนอยู่ งงงแบบสับสนอยู่อะเออ แต่ตัวนี้ไม่อีเวนต์เลยนะฮะ ไม่อีเวนต์เลยนะตัวเนี้ย เนี่ย เอ้ยใช่ Twin Twin ตัวนี้ใช่ใช่ ฟังเสียงเท้าดู ตอนแรกมันเร็วกว่านี้ อันนี้มาดูช้าลงลองฟังดูดิ ไปออกแล้ว ผมก็ไม่กล้า เปิดพาราโบลิกนานด้วยเดี๋ยวแม่งมาตอกผมอีกเพราะว่าระยะมัน แค่นี้เองอ่ะมันโดนตอกได้นะ แต่ว่าเราปิดประตูไว้อยู่นะครับก็ไม่น่าโดนหรอกมั้ง เพราะว่าตอนมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่มันล่าใช่ไหม ผมเปิด headgear มัน มันก็ไม่เห็นผมนะ เออนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้อง standby ด้านหน้านะ ด้านหน้าหรือในโรงรถก็ได้ ได้หมดเลย อ่าโอเคนะครับตัวนี้เป็น The Twins นะฮะจริงๆด้วยนะโอเคสวย รูปถ่ายก็แค่นี้แหละยี่สิบห้านะ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบห้าดิสิบ สิบดอลเออโอเค เพราะว่าผีมันเกิดด้านล่างไง มันไม่สามารถลงไปได้ ต่อให้ลงไปได้มันก็เสี่ยงตายสุดๆเพราะว่า ธูปกันอ่ะเอาแบบเฉลี่ยเลยกันได้แค่ หนึ่งนาทีสามสิบวิหรือหนึ่งนาทีครึ่งใช่ไหม แล้วตัวละครที่แบบแม่งเดินโคตรช้า หนึ่งนาทีครึ่งมันไม่ทันนะครับมันต้องแบบ เกมเกมนี้คือแบบต้องเจอแบบสปิริตอย่างเงี้ยสามนาทีเออสามนาทีเนี่ยเรามีเวลา เหลือเฟือเลยนะฮะในการทำสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้แต่แบบ โดยเฉลี่ยมันทำไม่ได้หรอกแม่งเกิดใต้ดินน่ะใต้ดินมันไกลนะเว้ย เออมันไกลนะฮะ มันเสี่ยงตายอ่ะเพราะว่ามันหนีได้ทางเดียวก็คือ ตรงบันไดขึ้นมาชั้นบนนะครับโอเค เวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็นสิบแปดนาทีแล้วกันตีเป็นเลขกลมๆนะฮะ แม่ง เป็น The Twins นะเพราะว่า อ่า บางครั้งก็วิ่งเร็วบางครั้งก็วิ่งช้านะครับลองสังเกตดูมันต้องสังเกตจริงๆนะครับสำหรับคูณสิบห้า ถ้าคุณไม่อยากตอบพลาดนะครับโอเคถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย